มาหนักอีก เตี้ยนหมู่ สิบแปด จังหวัดโดนก่อน เช็คด่วน มาอีกแล้วเตี้ยนหมู่ ยังแผลงฤทธิ์ สิบแปด จังหวัด โดนก่อน เช็คด่วน เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในฐานะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง รายงานอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่ที่เคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนตกมากขึ้น มีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนจนถึงปัจจุบัน ขณะนี้ยังมีสถานการณ์น้ำท่วมใน สิบแปด จังหวัด รวม แปดสิบ อำเภอ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตำบล สองพันสามร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว หนึ่งแสนสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือน โดยพายุเตี้ยนหมู่ได้ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากใน สามสิบสอง จังหวัด แต่ในขณะนี้หลายจังหวัดสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว แม้จะยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในหลายอำเภอ แต่ระดับน้ำก็ได้ลดลงไปมาก เช่นพื้นที่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้ว ขณะที่จังหวัดพิจิตรนั้นยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำของการเกษตรอยู่ แต่โดยภาพรวมน้ำเริ่มลดลงแล้ว ขณะที่จังหวัดขอนแก่นยังมีน้ำท่วมขัง เก้า อำเภอ แต่ระดับน้ำก็ลดลง และมีน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำเช่นเดียวกันกับจังหวัดชัยภูมิและนครราชสีมา รวมถึงจังหวัดอุบลราชธานีด้วย โดยภาพรวมสถานการณ์ปัจจุบันในหลายพื้นที่เริ่มคลี่คลาย แต่ก็ยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำอยู่ระหว่างเร่งการรอระบายอยู่ ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยได้สำรวจและประเมินความเสียหายเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังแล้ว ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ